ที่การ นะคะคุณครูและนักเรียนทุกคนจะร่วมกันร้องเพลงดอกเข็มในหัวใจ
จะอยู่ตรงนี้
ที่วิทยาคารนะคะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณครูเบญจมาศสมิเต ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบุญประทีปวิทยาคารจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยทุกคนประนมมือขึ้น เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ นั่งที่ด้านหน้าแท่นประพิธีได้เลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะรู้ความสามารถครบตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจแก่ตนเอง และผู้ปกครอง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนที่
เด็กชายแสนดีหอมรอ เด็กชายพัชระโช เด็กหญิงสวิตาศรีภูมิ เด็กหญิงประพิชยายาปัน เด็กหญิงนภาพรเขยนอก เด็กหญิงธัญรัตน์ยิ้มกุย เด็กชายเดชาธรบุญเจือ เด็กชายณัฐกมลบัวชูก้า เด็กหญิงกัญญา กังวานเลิศปัญญา เด็กชายภูวเดชเคเมือง เด็กชายสุรเกียรติภูพิทักษ์
มันยืนไกลไปแล้ว อันเนี้ย
เด็กชายวรัญชิตวงศ์สุภเลิศ
เด็กมันยืนไกลไปไหม
เด็กชายกิติพงษ์โมกขาว เด็กหญิงสมิตานันท์ศรีประสงค์
เข้าไปพื้นที่เข้าไป
เด็กชายการลวีเนียมนอก
เข้าไปพื้นที่เส้น
เด็กชายชนะธาราสมบัติ เด็กหญิงสุรสาส่งสัมพันธ์สกุล เด็กหญิงพิชยาทองกระจ่าง เด็กหญิงสุพัชชาคงประจักษ์ เด็กหญิงพิติการแสงมณี เด็กชายนิธิกรวัชโร เด็กชายธนธรรมเสริมสันติธรรม เด็กหญิงพัชรพรภูพ่วง เด็กหญิงพวิพรอ่วมขัน เด็กหญิงกฤชพันธ์พงษ์อ่วม เด็กหญิงปุณยิสาสิริอาภากร เด็กชายจิรกรจันทริก นายธีรณัฐจึงพิบูลพันธ์ เด็กชายณัฐนันท์คล้ายพันปี เด็กหญิงปริยาพรสิงห์เหลือ นางสาวบุญญนุชเขียนนา เด็กหญิงพัชรีพรชูสวัสดิ์ เด็กหญิงวรินทราเหลืองอ่อน เด็กหญิงจตุพรมงคลศิลป์ เด็กหญิงชนะพัฒน์ศรีวิไล เด็กหญิงธีรยาอวบสร้อย เด็กหญิงณัฐธิดาลีลา นางสาวบาธิตาสิงห์เชื้อ เด็กหญิงวารุณีฤทธิภูนนท์ เด็กหญิงเมธาพรหานศึก เด็กหญิงพรพิมลหานตุลา นางสาวสุพิชามหาไทย เด็กหญิงโชติรสคนชม เด็กหญิงธัญพรหลวงจิต เด็กชายชนันทรหนูน้ำคำ เด็กหญิงกัญญาณัฐหอมจันดี เด็กหญิงอนัญญามโนศรี เด็กหญิงสุนิตาแกล้งกระโทก เด็กชายกสิดิตวิทยาลำพัฒน์ นางสาวศศิวิมลทวีธรรม เด็กชายปิยวัฒน์ศรีสัน เด็กชายจันทการคำภักดี เด็กหญิงกวิศลาแซ่หลี เด็กหญิงภัทราพรชนวานิช เด็กชายอาทิตย์แหวนเพชร เด็กชายศิลพัฒน์พวงลักษณ์ เด็กชายณัฐนันท์ดวงแก้ว เด็กหญิงอฤทัยโสพิม เด็กชายรัชพลทองศรี เด็กหญิงพรชุดาแสวงแก้ว เด็กชายมรุพงษ์เอี่ยมสะอาด เด็กชายธนวิทย์สมสกุล เด็กชายวรพลเทียบเสียง เด็กหญิงสิริโสภาจันนา เด็กชายณัฐพงษ์พิมพ์เปรม เด็กหญิงรินลดายืนยิ่ง เด็กหญิงบุษลินคุณาทิเน เด็กชายชุติพลเดชอุเรียม เด็กหญิงจิรนันท์สุพิชยาบุญชัย เด็กหญิงวิมลรัตน์พิมสกุล เด็กหญิงอัญชิถาอังคณาวิน เด็กชายจิรพัฒน์คำกลาง เด็กชายธนวิทย์นันทวัฒนานุกุล เด็กหญิงมนทิตาปัทุมมา เด็กชายสลันพัฒน์หงสา เด็กชายพัฒพลภารหัส เด็กหญิงจุฬาลักษณ์จิตตก เด็กหญิงพรณชาสาชิน เด็กชายเอกมงคลเสาแก้ว เด็กหญิงพิญญาพัฒน์แซ่เดียว เด็กชายธีรเมธเฉกแสงทอง เด็กหญิงสุพัชยาพิชากร เด็กหญิงโยสิตามาเจริญ เด็กหญิงกัญญาวีเชยจิต เด็กชายคุณาพัฒน์พุทธสาบัณฑิต เด็กหญิงนาราพัฒน์วงคำพา เด็กหญิงวริญญาทิพย์เกษร เด็กชายณประธานว่องสวัสดิ์ เด็กชายธนกรสามารถกิจ เด็กชายแทนทานเพิ่มทวี นายนรพัฒน์เหลืองอ่อน เด็กหญิงสุพรรษาโรหิโตปการ เด็กหญิงจิราภาเรืองป้อม เด็กหญิงณภัสสุจิตไพบูลย์ชัย เด็กหญิงนิชานาถถาวร นางสาวสุเบญจาสุธรรมศักดิ์ เด็กชายณัฐากรแพงสร้อย เด็กชายสุภวิทย์เอกจิต เด็กหญิงมนรดาสิริเขตกร เด็กหญิงนฤมลอุทุมพร เด็กหญิงพรพัฒน์จิตตกวิน เด็กชายสามารถมีพัฒนะ เด็กหญิงจรุนทิพย์มาบุรี เด็กชายศิรพัชชาติประการ เด็กชายพีนิธิชาวสวน เด็กชายธนพัฒน์จงนอก เด็กชายศรีเพชรมงคลคีรีโรจน์ เด็กหญิงรัติมาแก้วโรจน์ เด็กชายพานุวิทย์จันวร เด็กชายปวลิศแซ่ตัน เด็กหญิงณัฐมงคลเหลือคำตัด เด็กหญิงสรุตาแซ่โค เด็กชายนพเก้าคำนาค นายรัตนชัยจันสุข เด็กชายณัฐวีอยู่เย็น เด็กหญิงชุติมาบุญแปลง เด็กชายนาวินฉายา เด็กหญิงอารยาโนรีราช เด็กชายพันศักดิ์ท่างาม เด็กหญิงสุจิวรรณชนะกลาง เด็กชายประวิทย์วุฒิศาสตร์ เด็กชายวัฒนกรเหลืองชนะ เด็กชายรัตภูมิสาชิน เด็กชายธนพัฒน์อยู่ศรี เด็กชายธีรวัฒน์อังคณาวิน เด็กหญิงณัชชานักรบ เด็กชายวีรภาพจมัง เด็กชายธนาวุฒิบุญบาน เด็กชายสุภกิจรุ่งเรือง เด็กหญิงธนพรแพ้วไพริน เด็กชายกนกกรมลิทอง เด็กชายยงยุทธศักดิ์พิบูลรัตน์ เด็กหญิงธัญชนสมใจ เด็กชายจิรพัฒน์วงชาลี เด็กหญิงณัฐิกากองสิงห์ เด็กหญิงณนนท์อยู่ศรี เด็กชายวรภพเอี้ยวหัว เด็กหญิงปิยกมลวิชัยวงศ์ เด็กชายปรชิตธนพันสกุล เด็กหญิงบันทิตาปานเส เด็กหญิงนิชาภาสุริพร เด็กชายประทีปไกรโคกสูง เด็กหญิงนภัสสรเหลือหลาย เด็กหญิงณัฐการไพรอนันต์ เด็กหญิงวรการแสงเพิ่ม เด็กชายสุภกฤษสืบชาติ เด็กหญิงขวัญทิพย์เนื่องจำนง นายนพกรตรงดี เด็กหญิงแพรวาสุนทรวรจันทร์ เด็กชายพานุพงศ์อยู่ศรี เด็กชายณัฐพลฐานะ เด็กชายสิทธาราโม เด็กชายเมธาสิทธิ์ศรีลาวงศ์ เด็กหญิงชยาดาปูนาศรี เด็กชายสุทธิพงษ์พงพันธ์ เด็กหญิงทัศพรบรรเทากัน เด็กหญิงณัฐพรมูลทุก เด็กหญิงณัฐพลทิพย์กิริยาวาส เด็กชายปรมภูริกรเมธากุล เด็กชายธนกรสุจิตณัฐพงศ์ เด็กชายเจษฎาคิดศรี เด็กชายนพเดชจันแสง เด็กหญิงพิมพิกาดวนใหญ่ เด็กหญิงชัญญานุชขาวงาม เด็กชายอิทธิพัฒน์วิริยะสิริยานนท์ เด็กชายวรวุฒิแซ่เหลา เด็กชายชยากูลขาวประภา เด็กหญิงนภาวาสิริสุขสวัสดิ์ เด็กชายศิวัฒน์พิพัฒนานุกูล เด็กชายสุภกรหอมหุน เด็กชายจิรวัฒน์โพเตียน เด็กหญิงวิภาดาชมพู เด็กหญิงวิภาวดีชมพู นางสาวศิราพรขันตี เด็กชายภูมิระพีโกมารวัฒเวศ นางสาวเกษรินหมอยาดี เด็กชายธนกฤษเนียมปาน เด็กหญิงพันประพรสุจิปุตโต เด็กชายอภิวิทย์นิธิรักษกุล เด็กหญิงจันยาพรพิมพิทักษ์ เด็กชายศิริศักดิ์แปรประโคน เด็กหญิงวรัญญารอดนอก เด็กชายกรพัฒน์ปิตแสง เด็กชายณัฐดนัยสิทธิสา เด็กชายคุณานนท์บำรุงจิต เด็กหญิงอภิชยาเหลืองชนะ เด็กชายประกาศสิทธิอมาตย์ เด็กหญิงอนุธิดามานู เด็กหญิงนันทิกานักระวัง เด็กชายโอไนงามวิไลลักษณ์ นางสาวรัตนาพรอยู่นอก เด็กหญิงลุงรัตดาชัยเจริญ เด็กหญิงณัฐพรแก้วเนตร เด็กหญิงธันวลักษณ์พานิชกิจที่ไพบูลย์ เด็กชายพงศกรมาลี นางสาวพิมลวรรณชัยมงคลถาวร เด็กหญิงแพรวอภิสดาชาวกุตรัง เด็กหญิงวรัญญาบุรณะศรีสุนทร เด็กหญิงศิลประภานันตวัน เด็กชายศิวกรทองภู เด็กหญิงหนึ่งฤทัยสว่างสุข เด็กชายเชิดศักดิ์ชินศรี เด็กชายชิติพัฒน์สอนสุข เด็กชายคเนศพวงสาหร่าย เด็กหญิงชนิสลาโชติพิริยะ เด็กชายพีรภาสลือคำหาน เด็กชายสารติบูลหนูแก้ว
เด็กชายณัฐพลศรีสุข เด็กชายพรพิพัฒน์เพชรรัตน์ และเด็กหญิงกัญญาพัฒน์จินตนาเลิศค่ะ
กี่ปีแล้วเด็ก
ยี่สิบปี
ในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะและคุณครูเองก็ขอให้หนูเนี่ยเก็บความวิชาที่สะสมและสะสม ไป
หนึ่งร้อยคะแนนเต็มอีกหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งร้อยคะแนนเต็มอีกหนึ่งคนคะแนนเต็มนะคะตอนนี้เลยคะขอบอกดังๆนะในรอบของครูอันนี้คือสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนและความภาคภูมิใจนะคะคุณครูก็ขอให้ทุกคนเป็นตัวอย่างในในความสำเร็จของเด็กนักเรียนและความสำเร็จของวัดริน
วัดรินทราเหลืองอ่อน
วรินทรานะคะเห็นคุณครูบอกว่า ติวทุกวันเลย ตอนว่างก็เอานี้
ยิ้ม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 ด้วย กับซี่ หนึ่งสองสามเออ นะครับ โอเคเว้นตรงกลางไว้คุณครู ไอ้ที่เหลือไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เออได้รับแล้วโชว์หน่อย เออ อ่ายืนข้างหลังยืนขย่งหน่อย พร้อมนะพร้อม พร้อมนะครับเอารูปแบบธรรมดาก่อน เออ รูปแรกรูปแบบธรรมดารูปต่อไปกระโดดกระโดดถ่าย เอาเฮ้ ดีมากไป ใครอยากได้รูปรูปละสามร้อยนะครับ เอาเฮ้ ดีมาก ไป